เมื่อกี้น้องบิ๊ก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 ได้เลยครับ
ทอยได้
7 7 7 7
อยากส่งให้พี่เจตรินเดี๋ยวกูส่ง
ก็ แดกทั้งชามเลย
ยัง
ผิดชาม แล้วกูเสือกทะลึ่ง
คารวะ ครั้งที่
เทซะหนักเชียว
ไม่ขอเหตุผลก่อนว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้
เมื่อกี้ หลุดมือ ไอ้ความจริงดูเหมือนเมาแต่ไม่ได้เมา แกล้งเพื่อความสนุกสนาน
เนียนไปเนียนไป
แต่อีกคนถ่ายเนี่ยเมากูว่า
ไม่กูไม่ดื่มมาหลายตอกแล้วไอ้สัตว์
ยิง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 
คารวะครั้งที่8
แปลได้บอก เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าถ้า
มึงจัดนะมึงจัด
กินปุ๊บอยากได้อะไรที่เมืองไทยนี่จัดให้
ไม่มันผ่านไปแล้วเว้ย
ไม่กินละแม่ง
เอาไม่ได้
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
แต่พี่รักน้องนะ โอเคโอเค เอาเทรินมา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 เพราะถ้าต่อไปพี่บอกเลยว่าถ้าบิ๊กโดนพี่ดื่มทานบิ๊ก3ตารวด
เย้ แม่งพูดแล้วแม่งทำจริงปะวะ
เฮ้ยกู promise you เว้ย เนื้อป้องมาเฮ้ยไม่ถ้าเกิดเนื้อป้องเนื้อก้อย เนื้อป้อง นี่พี่พูดจริงเว้ย3 รอบ
ไอ้เย้เนี่ยกูเทแม่งเต็มแก้ว
ไอสัตว์ไอวุฒโดน
สงสารกูด้วย
แต่กูต้องโทรต่อ ทอยไม่แก้ล่ะแต่ว่าเมาเหมือนกัน
เบลออยู่
ว้าว5 แต้ม
แคล้วคลาด เอ้า
โอ้
You and me
แปลว่ากูบอกว่า
ยังไงก็โดนเถอะ
เอากล้องมา give me a camera
ไม่มึงไม่ต้องละเอางี้เมื่อกี้กูบอกว่า
yeah
ถ้ามึงโดน3ตา
โอ้งั้นกูอยู่ก็ เขาไม่ได้ glass up กับ bottoms up อันนี้bowl up bowl up แต่ว่าหมดชาม
พี่บอกคนเลยว่า shut up
คล้ายๆกันปะวะ
ถูกต้องนะครับ
1/3
แปลว่าอะไรเหรอ
ก็พี่ให้ 3 รอบ
อ๋อครั้งที่หนึ่ง แล้วนี่บอกจะกลับเมืองไทยอยากได้อะไรบอกจัดให้นี่ โถเสียใจ
หยุด ให้เก็บพี่ก่อน
เป็นจริงใช่ไหม
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดิน ใช่
ใช่โยใช่โยใช่โย
ใช่ ใช่
record เรากลับมาถึงรายการ แดกกันวันนี้วันอะไรวันพุธ
วันพุธพฤหัสแล้ว
พฤหัสแล้ว
เอาแดกไป
เราก็กิน
ยังคงเป็นรายการเดิมอยู่
กลัวคอก่อนคอแห้ง
อ้าว
อ่ะกั้วยังไม่ได้กั้วเลย
คุณนะครับกินไปซะ
ขอกินข้าวก่อนได้ไหม
ได้ครับ อาหารวันนี้คือข้าวขมิ้นราดหน้าโอ้โหอยู่เกิดมาอายุ20เกือบ26 ปีนี่ยังไม่เคยกินมาก่อน ส่วนผสมก็มีผักชี ข้าวขมิ้น เนื้อหมูสับเป็นลูกเต๋า ผักอันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้แต่อร่อยโคตรนะครับ เป็นอาหารที่เหมาะคนเมาอย่างยิ่ง พอกิน
ใครเมาอ้าวไปแล้วไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย อะไรวะ
อ่ะกิน เอา
อ้าวแล้วทำไมมาเลือนกินของกูอ่ะ
นี่ทุกคนแหละ ไม่เคยบอก
แม่ครัวครับแนะนำตัวหน่อยครับ biography
ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
กลัวว่ากันแหละ วันนี้แชมป์เก่าเราไม่เป็นอะไรเลยครับแสดงว่าเกิด immunity เกิดอะไรสารแบบว่าป้องกันจากครั้งที่แล้ว
ภูมิต้านทานภูมิต้านทาน
แต่วันนี้เจ้าบ้าน host ไปคนแรกเลย ตอนนี้เรากำลังพักเหนื่อยกันอยู่ half time ตอนนี้เหล้าหมดไปแล้วประมาณ วอดก้าหมดประมาณ เกือบครึ่งไหมเกือบครึ่งไหม
ไม่เพนได้คุณพูดป่ะครู
เกือบครึ่งเกือบครึ่งเกือบครึ่ง เดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อ
กิน 150 มิลลิลิตรไปแล้ว
น่าจะประมาณ1 ขวดครั้งที่แล้วอ่ะเราวันนี้เราแต่ว่าเรา
ถึงเหรอวะ
เป็นไปได้นะถ้าทั้งหมดวัน 1.75
ไม่กูอยากพูดคำเดียวว่าแม่กูรักมึงสองคนมาก
ขอบคุณครับ
เมาเฮียๆเจอกันเจอกัน